สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ประยูนด้วยนะคะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่ประยูนค่ะ ซื้อรถกับพี่เอิญเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็บริการดีนะครับผมก็ประทับใจในส่วนของเรื่องอาการตกแต่งรถหรือการแนะนำนะครับพวกสินเชื่อหรือว่าดอกเบี้ยต่างๆก็แนะนำได้ละเอียดดีครับผม
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะพี่
อ่าไม่นานครับก็ใช้เวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ วันอ่าครับก็มีแจ้งเข้ามาครับผม
พี่ประยูนประกอบอาชีพอะไรคะ
อ่าผมเป็นพนักงานของบริษัทนะครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อ่าเป็นบริษัทขายปั๊มน้ำกับเครื่องยนต์นะครับเป็นประกอบเข้ากับเป็นเครื่องดับเพลิงครับผมครับ
ใครสนใจสอบถามพี่ประยูนหลังไมค์ได้ค่ะ
<laughs> ครับผมครับ
ตัวรถวันนี้มารับรถแล้วดูตัวรถแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ จากที่มาถึงประมาณสักบ่ายสองออกไปตรวจสอบรถก็ถือว่าเรียบร้อยดีนะครับผมตามที่น้องก็ส่งให้นะครับส่งรูปส่งอะไรให้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับผม
ได้อย่างที่ต้องการเลยไหมคะ
อ๋อในอย่างที่ต้องการครับแล้วก็มีในส่วนของทีมวิศวกรเข้าไปแนะนำการใช้งานนะครับอุปกรณ์ต่างๆภายในรถนะครับก็อธิบายเป็นอย่างดีนะครับ
การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถือว่าดีเยี่ยมนะครับที่นี่นะครับซึ่งอาจจะไปหลายๆศูนย์มาอันนี้ก็บอกตรงๆนะครับก็พอดีมาถูกใจที่ศูนย์นี้นะครับ ซึ่งการดูแลลูกค้าถือว่าดีครับผม
ทำไมต้องเป็นฟอร์ดคะ เห็นบอกว่าคันนี้เป็นคันแรก
ก็ในส่วนของที่เคยใช้รถมาก็จะเป็นในส่วนของค่ายอื่นนะครับซึ่งคันนี้ก็พี่ชายก็แนะนำมาอีกแรงหนึ่งนะครับว่าเขาเขาใช้ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับก็เขาบอกว่าใช้ดีแล้วพอดีมาเจอในส่วนของเจนตัวใหม่ก็ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับก็ดูสวยงามนะครับดูแข็งแรงนะครับก็ก็เลยชอบตรงนี้ด้วยนะครับผม
เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เสียงจากลูกค้าแล้วค่ะ อยากให้ที่ปรึกษาการขายของเราค่ะ บอกอะไรถึงลูกค้าคนสำคัญกันด้วยค่ะ ขออนุญาตค่ะ เชิญเลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่เลือกให้เอิญได้ดูแลพี่
ครับผม
เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือพี่เขามีเอ่อเช็คมาหลาย ๆ ที่
ค่ะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้คุยวันเดียวจบ แต่ตามจนพี่เขาใจอ่อนเลือกซื้อที่เอิญ <laughs> ก็ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ที่ให้หนูได้
ผมขอบคุณ
คะ
ดูแล
ครับ
อ่าก็ใครที่สนใจก็แวะมาหาเราได้ค่ะ ที่โชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ประยูนด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนคือครอบครัว